สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังล่องเรืออยู่นะครับ อยู่ที่ตัวน้ำลุ่มน้ำนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นล่องลงล่องเรือ เราต้องชิดหรือเปล่าครับ เพราะว่าเรือกำลังจะเลี้ยวหรือว่าไง อ๋อไม่ใช่เรือกำลังจะเข้าตรงนั้น เราต้องดูนะครับ ก็ พี่ว่าเดี๋ยวได้ชนมิกมิกจริงๆ
คนเราอะ
มิกบังคับของมิกเองนะ